สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับ
สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบสาวน้อยคนเก่งจากฐานบาลมีสองคิวงานก่อนพักเบรกถ่าย MV เพลงใหม่ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์น้องแอ้มมีคิวขึ้นเวทีในงานฉลองครบรอบ สิบ ปี บริษัทเจริญโฮมพลัสตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เวลาขึ้นเวที สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์น้องมีคิวงานขึ้นเวทีในงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อป่าเลไลวัดใหญ่บ้านบ่อตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครน้องจะขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกางานนี้ไปพร้อมครูสลาคุณวุฒิและเวียงณฤมล เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองงานนี้ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับและในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ถือเป็นข่าวดีน้องแอ้มมีคิวถ่าย MV เพลงใหม่แต่จะเป็นเพลงอะไรนั้นต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับและนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบในคลิปนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแอ้มไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาแม่เล็กคุณกรณ์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ